พบกับหมิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการรักโลกกับ OKLIN ค่ะ วันนี้หมิวอยู่ที่หาดบางแสนค่ะ ในงานบางแสน สี่สิบสอง CHONBURI MARATHON สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นงานวิ่งที่ได้รับรางวัล Road Race Bronze Label จากสมาคมกรีฑานานาชาติ งานวิ่งระดับโลกแห่งแรกในเอเชีย มาจัดที่เมืองไทยของเรานี่เองค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง และมีอะไรที่น่าสนใจไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้หมิวอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีแห่งตำบลแสนสุขเมืองบางแสน ร่วมวิ่งกับนักวิ่งทุกท่านด้วย
ใช่วิ่งมาทุกปีครับเราพัฒนาขึ้นมาจนงานเป็นงานระดับโลกนะครับซึ่งระยะ สี่สิบสอง กิโลงานเนี้ยมาราธอนเนี่ยเราก็ถือว่าเราเป็นประสบความสำเร็จก็คือเราได้เป็น Bronze Label ซึ่งปีหน้าเราก็จะ apply ระดับ Silver แล้วก็ปีต่อไปเราก็จะ apply ให้เป็น Gold ตรงนี้เราทำไปเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะฮะทำเพื่อชื่อเสียงของประเทศไทย งานบางแสนนี่เป็นที่แรกที่เราดันด้นทำจนสำเร็จ แน่นอนงานของเราเนี่ยเราเน้นเลยว่าเราเน้นด้านสิ่งแวดล้อม ทุกคนจะมองว่าบางแสนเป็นเมืองขยะในช่วงหลังเนี่ยเรามีนโยบายในเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษ เราก็เลยอยากให้งานวิ่งของเราเนี่ยดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีที่สุดงานวิ่งทุกงานเนี่ยจะเต็มไปด้วยขยะ เวลาวิ่งก็ต้องมีแก้วน้ำมีขวดน้ำเวลาเข้าเส้นชัยอย่างที่เราเห็นเราก็จะมีอาหารไว้แจกนักวิ่งมันก็ต้องมีเศษอาหาร อะไรก็ตามเทคโนโลยีที่มาช่วยกำจัดขยะที่จะไม่ให้เป็นภาระของเมืองทางนี้เองก็มี Oaklin มาเป็น partner กับเรา เราดีใจแล้วก็อยากให้มาทุกงานเลย
ปุ๋ยที่จะได้ออกมาจากเครื่องย่อยขยะเศษอาหารเนี่ยท่านนายกคิดว่าจะส่งต่อไปในชุมชนลักษณะไหนคะ
เราก็จะเอาปุ๋ยที่ได้เนี่ยไปให้ต้นไม้เป็นปุ๋ยเนี่ยบริเวณทางวิ่ง แล้วก็ปีต่อไปต้นไม้อาจจะโตงดงามมากกว่าเดิม เดี๋ยวมารอดูกันปีหน้า
ปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยได้ให้ความสำคัญมาก การจัดวิ่งจัดกีฬาแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆก็คือในเรื่องของขยะที่เกิดขึ้น ในวันนี้ที่เทศบาลเมืองแสนสุขอบจชลบุรีหรือว่าบางแสน สี่สิบสอง เนี่ยได้มีการรณรงค์ให้มีการแยกขยะนำขยะนั้นไปปรับสภาพให้เป็นปุ๋ยนะขยะที่รีไซเคิลเราก็เอากลับไปไปรีไซเคิลซึ่งทุกคนให้ความร่วมมือนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเรามาใช้ทรัพยากรแต่ละที่ในการที่ออกกำลังกายในการวิ่งเราก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นั้นด้วย ก็อยากจะขอขอบคุณนักวิ่งทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะครับร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
เอาวันนี้สนุกมากครับเป็นงานวิ่งในเมืองไทยเราไม่ได้จัดกันมาประมาณสักแปดเดือนแล้วนะครับที่
อืมใช่ เพราะว่ามันมีช่วงโควิดเนาะ
อ่า ใช่ครับเป็นงานแรกของโลกเลยที่กลับมาจัดในขนาด full scale คือประมาณสัก แปดพันห้าร้อยคน
ยังไม่รวมญาติญาติเพราะตรงนักวิ่งก็จะมากับครอบครัวนะคะจริงๆพื้นที่บริเวณรอบด้านเราเนี่ยคนเป็นหมื่นรอบด้านเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราพยายามทำทุกอย่างตามที่ระดับโลกเขามี ความต้องการไว้เป็นข้อๆนะครับเรื่องของการ
เรียกว่าเป็นมาตรฐานของเขาเนาะ
เรื่องของการแข่งขันดูแลนักวิ่งการแพทย์และมีอีกเรื่องหนึ่งเขาอยากเห็นงานวิ่งระดับโลกทั้งหลายเป็นก็คือเรื่องของการสร้างความยั่งยืนให้กับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เมืองให้กับสิ่งแวดล้อมอันนี้ครับเป็นโจทย์ใหญ่พวกนี้มักจะเกิดขึ้นในยุโรปหรือว่าอเมริกาเอเชียเราจะไม่ใช่แค่ทำให้ผ่านแต่เราจะทำโชว์ให้ชาวโลกดูเพียงแต่เราต้องโฟกัสมันมีเรื่องอะไรที่ตอบเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราก็พยายามจะเข้ามาทำครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เรามีความน่ารักอย่างหนึ่งครับคือหลังเข้าเส้นชัยเนี่ยเราจะมีการเลี้ยงอาหารมันแบบว่าเยอะแยะมากมายแต่ว่ามันมีเศษอาหารเยอะปีที่แล้วเราทำเรื่องของการแยกขยะตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเศษอาหารจำนวนมากเลย
เป็น culture
มันแยกเสร็จแล้วมันจะไปไหนพอเรารู้จักว่าเอ้ Oklin มีเทคโนโลยีนะครับเกี่ยวกับจุลินทรีย์มาย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดีใจมากเลยที่ปีนี้เราเอามาลองใช้กับงานวิ่งก็น่าจะเป็นงานวิ่งแรกในโลกเลยก็ว่าได้นะครับเองเป็นนักวิ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราสร้างขยะขยะเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยปุ๋ย
ค่ะ <laughs> กลับไปบำรุง
มาให้ไปต้นไม้ต้นไม้ปล่อยออกซิเจนให้เราวิ่งต่อนะ
อ่า ใช่ต้นไม้ปล่อยออกซิเจน
เออใช่มันเป็นอะไรที่ดูเป็น story ที่งดงามสวยงามนะครับมีแต่คน
ค่ะ
win-win นะเป็นเรื่องที่น่าทำครับ
ค่ะ ค่ะ
ในฐานะผู้จัดเนี่ยเรา happy มากที่มี partner เข้ามาช่วยผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเป็นเรื่องเล่าที่เราจะเล่าไปในระดับโลกต่อได้ครับ
เราจะทำให้เขาเห็นก่อนด้วยนะคะ
ใช่ถูกต้องมาช่วยกันครับนะ
อืมค่ะต้องมาช่วยกัน
ครับ
เรามาคุยกับทีมนักวิ่งกันบ้างนะคะที่มาวิ่งปีนี้ปีแรกไหมคะ
ปีที่สามแล้วครับ ยิ่งใหญ่อยู่ทุกปี
อยากมาตลอด เพราะว่าทุกปีนี้ดีขึ้นตลอด วิ่งแล้วมีความสุข
มีการแยกขยะเพราะโหทุกปีที่มาเนี่ยขยะ ล้นถังเลยไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหน
ผมว่าดีนะครับเวลาเอาไปจัดการต่อก็จัดการง่ายขึ้น แม้กระทั่งหนังยางเมื่อกี้เนี่ยต้องแยกออกมาเลยทุกที่ก็ควรทำอย่าง
ชอบมาตรฐานการจัดงานนะครับ
ค่ะ
เข้าเส้นชัยมาก็มีแมสให้คนละผืนเออนักวิ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่ากลับมาสนุกสนานกัน
เราพลาดไม่ได้ที่จะมาบางแสน สี่สิบสอง ครับ
จำนวนคนมันเยอะขึ้นทุกปีทุกปีขยะต้องเยอะตามจำนวนคนอยู่แล้ว
ทุกคนก็มีขยะอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ช่วยกันมันก็จะเกิดมลพิษ บางทีมันก็จะลงทะเลไปอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราสามารถ manage การจัดการขยะได้เริ่มตั้งแต่ปีนี้แล้วปีต่อๆไปเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ขยะมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เป็นประโยชน์มากค่ะ ก็อยากให้ทำต่อๆไปค่ะ
วิ่งแล้วก็ต้องรักโลกด้วย
หลังจากที่ทุกท่านเข้าเส้นชัยแล้วเราก็จะมีการเลี้ยงอาหารทานอาหารกันนะคะที่ตามมาคือขยะที่เป็นภูเขานะคะ Oakley เราเล็งเห็นความสำคัญของปัญหาขยะที่เกิดขึ้นหลังจากงานวิ่งนะคะดังนั้นเราจึงมาเป็นผู้ทำหน้าที่กำจัดขยะให้เป็นศูนย์สำหรับงานวิ่งบางแสน สี่สิบสอง มาราธอน สองพันยี่สิบ ปีนี้ค่ะปีหน้า Oakley เราก็จะกลับมาช่วยดูแลงานวิ่งให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจัดการให้ขยะไม่ส่งต่อไปเป็นภาระให้ชาวบ้านชุมชนบางแสนค่ะยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วไว้พบกับหมิวอีกครั้งหนึ่งในรายการรักโลกกับ Oakley episode หน้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้หมิวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ